ด้วยเนี่ย
แล้วก็แนะนำให้ครอบครัว1ครอบครัว1กระทงค่ะลดขยะด้วยค่ะ
ครับ ส่วนต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมครับปัญหาเยอะมากเลยที่ฝรั่งเศสตอนนี้เนี่ยตอนนี้ฝรั่งเศสยกระดับเฝ้าระวังเหตุวินาศกรรมขั้นสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็ส่งกำลังพลเนี่ยไปดูแลสถานการณ์เพราะว่าตอนนี้มีมุสลิมหัวรุนแรงฆ่าประชาชนล่าสุดเนี่ยมีเหตุการณ์คนร้ายเอามีดไล่แทงประชาชนเสียชีวิตไป3คนในเมืองนีสหนึ่งในนั้นเป็นผู้สูงอายุแทบจะถูกตัดหัวขาดไปเลยครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกัน
อยากให้ลูกตัวโตกว่านี้
ทานอาหารหลากหลายให้ครบ 5 หมู่ และเสริมด้วยพีเดียชัวอาหารสูตรครบถ้วน มีวิตามินและแร่ธาตุ 28 ชนิด มีผลงานวิจัยว่าช่วยการเจริญเติบโตทั้งน้ำหนักและส่วนสูง พีเดียชัววันพลัส
ใหม่รสช็อกโกแลตลองเลย ว้าวหุ่นเลิศแต่งหน้า
ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอย ใหม่ Pond's Age Miracle มีไฮยาคอลลาเจน ผิวดูตึง ดูเด้ง ดูเปล่งปลั่ง
อัลบั้มแรกเลยนะ โหไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
Pond's Age Miracle
อยาก boost วิตามินให้ผิวกาย ไม่เห็นต้องลำบาก ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินเซรั่มผสานวิตามินเข้มข้นจากเซรั่มผิวหน้าไว้ในขวดเดียว ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ3 เท่า boost ผิวดูกระจ่างใส
ไปกินข้าวกันไหม โห น่ากินอ่ะ
มา เดี๋ยวเราป้อน
เพราะวันนี้คืออนาคตของ Virtual Reality ประสบการณ์เสมือนจริง
สวัสดีค่ะ
กับ AIS 5G Play VR บนเครือข่าย AIS 5G อันดับหนึ่ง The future is yours.
เปลี่ยนชีวิตอยู่บ้านให้มีรสชาติ ด้วยเครื่องเทศแบบเน้นๆ น้ำต้มกระดูกหมูเข้มข้น จากคนอร์ ก้อนเดียวจบ เติมรสชาติดีๆ ให้ครอบครัว คนอร์ซุปก้อน
คิวมินซี เครื่องดื่มขมิ้นชันสกัด ผสมเลมอน มีเคอร์คิวมินและแอลกลูตาไทโอนจากญี่ปุ่น สดชื่น อร่อย คิวมินซี คิวสำคัญทุกวันของชม
ยาดมตราโป๊ยเซียน
บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายเหมือนกัน จากสสส.